ข่อยได้สิขึ้นก่อนบาดนี้
วัน
เจ้าให้ข่อยบ่ ข่อยลงมาน่ะให้บ่
พูดล็อกอะไรเนาะ
มันยังถึกยังนะ
บ่หัน
ฮะ
มันเจอคุมทรัพย์แล้วบ่
กูเป็นหูนิ้วนี่นี่
ห่าน
เฮ้ยนำไปเบิ่งอยู่ฮะ
เฮ้ย
อ้าวเนาะพี่น้องเนาะเปิดกล้องมากะแห่ทราย เนาะแต่ว่าดินบล็อกกับท่อย่างบ่ทันได้ตามมาพี่น้องเอ้ย ดูเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะพอดี ทางทีมงานเนาะพุ่นแหละเข้าไปในบ้านเนาะเข้าไปหาทางน้อง น้องหยังเนาะพี่น้องเอ้ย น้องสุพรรณบ่หรือว่าจังไดเนาะที่ทางบอดี้ถ่ายล่าสุดนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่บ่เชียงบ่ได้เข้าไปเนาะ พอดี นี่แหละเนาะเดี๋ยวเบิ่งนํกัน ทาง สองตายายเราเนาะ โธ่สบายดีเด้
โดยสบายดี
อ อ้าวเนาะบ่ได้พ้อกันนาน
โดย
ค่อยค่ำลงแรงอากาศเย็นๆจังไหนจังน้อยพี่น้องเฮ็ดเวียกเนาะ ใครอยู่ดอกเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาพบมาเจอกันพี่น้องเนาะอยู่บ้านนาแพกพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามทางน้องต้า กับทางบ่าวนุ่มเนาะ สองผู้ครองเรานี่แหละพี่น้องเอ้ยกำลัง แปลง หม่องจะเอาท่อลงเนาะ เพราะว่าเบิ่งแล้วนี่ขนาดนี่น่าจะ โอ้น้อยเด้นี่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวถามทางเบิ่ง ทางบ่าวนุ่มเบิ่งเนาะว่าขนาดท่อนี่ กว้างยาวส่ำใดเนาะ เนาะอันนี้มุมอันนี้นี่หม่องกระเจ้าปลูกอ้อยบ่นี่นะ
แม่น
โอ้
ปลูกอ้อย
ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีโครงการเฮ็ดต่อเลยเนาะ
โดย
เป็นนี่ได้อันนี้คือ ขุดบาดนี่
โดย มัน
บ่หลุมท่อ
ฮะ
บ่ลมเด้อ้าย
บ่ลมบ่
โดย
อ๋อว่าอยู่เนาะพี่น้องบ่ได้เอาน้ำมาบ่มื้อนี้
บ่
บ่
แปลงทั้ง นี่มันสิ ได้ข้าง
เอาอัน เด็กแสลงใส่เลยนี่เนาะ
โดย
อันขนาดท่อนี่กว้างยาวเท่าใดซะอันทางบ่เตียงเพิ่นสั่งมาให้
ความลึกบ่
หน้าท่อนะ
หน้าทอ
มันมีอยู่หน้าเมตร กับหน้า90บ่
หน้าเม็ด เพิ่นว่า
หน้าเมตรบ่
แม่น
โอ้ขนาดเมตรนี่ โอ้บ่ได้ดอกนี่เนาะ
โดย
ขนาดเมตรนี่ต้องแปลง อีกแต่ว่าความลึกนี่น่าจะ ได้อยู่ดอก คันว่าท่อก็สิประมาณส่ำนี้นี่โพน ให้มันสูงแหน่จักหน่อยเนาะเพื่อน้ำอันนี้
โดย
เอาเนาะ ขุดแปลงมืออื่นบ่ท่อมาเนาะ
โดยเพิ่นว่ามื้ออื่นว่ะ
อันหากไม้ก็เนาะคือว่านั่นแท้นี่
โดย
เจ้าว่ายาดีบ่จักเอามา ต้มเจ้าว่าดีเจ็บหลังเจ็บแอวบ่จักบ่นุ่ม
อะไรดี
หักไม้วิก
หากไม่มิกบ่
โดย
เฮ้ยเนาะ
<laughs>
โอ้
ดีอยู่
อันนั้นก็แปลงเนาะแปลงแต่ฟังนั่นแหละนี่
โดยพังนี้ก็แป้งอ้ายมันก็หอมเด้ทาง
โอ้นี่เนาะ
แม่นมันก็หอมเด้
ขอบบ่ได้เนาะ ขอบมันอยาก
นี่มันหอม
เฉียงๆในจังหน่อย
ต้องเสาะ
อันนี้จะมาบ่ได้แล้ว
มีแต่เสาะข้างนี่มัน
โดย ไผ
บาตา
รถว่าตาหาก็ออกมือ้
โอ
ไปเผาเลย
ผูกเนาะออกไปเลย
คือ
เอาผ้าบ่ เอาผ้าบ่ป่ะอัน
เฉาะบัดนี้บ่
เออชอบข้างชอบ
ใช้หมักจกบ่ได้มีบ่ซะ
นี่
มีอยู่จบกัน
จกยืมค่ะ
โอ้ยตลับเม็ด อยู่รถบัดอันทางพ่อตาออกบ่นั่นน่ะลืมมาใส่ไปน้องอยู่เฮือนพุ เอาหมักจกนี่แหละมาแปลงนี่ก่อนนี่ แถวนี้ ใช้หมักจกเจ้านี่บ่
โดย
โอ้ <laughs> มันบ่ร้อนบ่นี่
<laughs> จกชอบมื้อนั่นแหละ
<laughs> โอ้ยนิ่มก็คือใช้น้อยแท้นี่
โดย
เอาละบาดนี่ พันเนาะ ใช้เบิ่งหาเบิ่งบ่เสียงลงเบิ่งก่อน ลงหลุมก่อน เอ็ด
ลงมาเอา
ซุบ โอ้
เอาเลยนะ
โอ้ฮ้อนแท้นี่เนาะ
นอนอยู่
โดย
ฉันก็จะเป็นฉันก็บ่เป็นไข้ยอดแล้วมื้อนี้ เฮ็ดน้ำห้องน้ำนี่นะ
อ๋อที่ว่าเป็นไข่นั่น นี่บ่
แม่น
ขุดดุมนี่เด้เนาะ
แม่นเฮาเฮ็ดแต่เว้นหลาย แต่3โมงลงมา จนค่ำปึบ
เอาเนาะมื้อนี้แปลงน่ะแม่นว่า บื้อเอาท่อมากัคันว่ามานํกันหลายคนยังว่าหาเพิ่นเอาลงเลยเนาะ
เพิ่นใส่เคน
โดย
แต่ว่าให้อันเคนรถเพิ่นเอาลงให้เลยบ่
แม่น เคนหยอกเลย
ใครอยู่ซะจังว่าเพิ่นเอาลงให้เนาะ
ลงให้
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาลงให้นี่โย ฮักได้พี่น้องป๊อจกแล้วเนาะแท้นี่บ่ พี่แหละ ได้บ่ เอาบ่เอาหมกจกใส่บ่
มันจบ มันเรียกมานั่นจบ
น้อย โอ้ขำมืดเดี๋ยวเนาะอันพากันหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเนาะบ่เนาะ
กินข้าวเย็นเนี่ย
กินข้าวเย็น
โดยบ่ได้นึ่งมื้อนี้
โอ้เรียบร้อยบัดนี้เนาะ เบิ่งออกกำลังกายก่อนสักพี่น้องจักเด็กจักหน่อยเบิ่งก่อน น้อง ให้ทางน้องต้าเพิ่นจับกล้องให้ก่อน พอดีทางทีมงานเพิ่น ไปหาทางน้องสุพรรณบุรีพี่น้อง แม่นบ่
น้อง
น้องป่า
ป๋า น้องป๋า
น้องป่าบ่อ๋อบ่ได้แม่นน้องสุพรรณบ่
โดย โดย <laughs>
โอ้เชียงเบิ่งหัวข้อทางอันช่องบอดี้เด้อว่า น้องสุพรรณนะ
น้องป๋า
น้องป่าเนาะ
โดย
ตรงนี้เด้นี่เนาะ
แม่น
ตรงเบิกนี่เด้นี่ แต่โคบบาดนี่
แต่กระโปง
ปลาทุกพี่น้อง ไหวดอกอันนี้เนาะชมเอาเจ้าว่าเอาน้ำมาใส่ดอกอันนี้เนาะ แบบนี้ต้องถอดเสื้อใช่ด้วยได้ไปสินะเด้อ
สมัคร
เอาอันนี้คุดนี่มันจังบ่แตกจกได้อยู่ตัวนี้
นี่
ว้า
ควันเพิ่น
เห็นแล้วบาทนี่ ผู้ทู ข่อยได้สิขึ้นก่อนบาทนี่ ผู้
ควัน
เจ้าให้ข่อยบ่ ข่อยลงมาน่ะให้บ่ พูดดอกอันนี้เนาะ
ให้มันบ่ลมจักเทื่อ
มันหอมโพดบ่
หอมโพด
มีแต่อัน เพลงจักหน่อยเนาะเบิ่งกันแดงนี่แหละช่วยกัน มันเป็นดินหลากแต่ว่ามันยังนิ่มๆอยู่ได้เนาะ
ง่ายอยู่
นี่เนาะโอ้ คักอยู่ได้
ตอนนี้ว่าเหนียวคือลงน้อง
เอาเสาะลงไปสิเนาะ
โอ้ยอันตราย มันเป็นชั้นมัน
เนาะบัดนี้อัน สร้างอันจ้างเลยค่ะคนในบ้านนี่บ่
ไปหาในบ้านเนี่ย
โอ้เว้าเรื่องสร้างนี่ก็ขึ้นอีกปัจจัยหนึ่งเด้ย่านอัน ฮะ ซอยคนท้องนี่แล้วพอได้บุญแน่วะ
บ่ได้ช่วยแล้วจะใช่แล้วได้ดิ
ใส่เป็นจับกล้อง
บ่เป็นช่วยแบบนี้เบิ่งหา
ลงมาถึงเลย เราให้คอยโดด
เออ
สิขึ้นไปก็ยังคุดใส่คุดใส่
แล้วโลมึงกว่าที่ออกเลยเนี่ย ครับครับอยู่
เฮ้ยทางบอดีมาได้พี่น้องเนาะ
โดยสบายดีเด้อสบายดี
อัน
เจ้า
ทีมงานเราขึ้นผู้ละลงเข้าในบ้านผมไปหาน้องสุพรรณรถ
สุพรรณใช้
น้องปูปลา
น้องปูปลา
ลืมอีกเลย
สุพรรณน่ะบ้านพ่อแล้ว
แม่นบ่
โอ้โห
<laughs> ก็เห็นเจ้าเขียนหัวข้อนึกว่าสุพรรณน้องว่าน้องสุพรรณนะ
บ่แม่นน้องปลา พ่อนั่นอยู่เป็นคนสุพรรณบุรี
พ่อเราเป็นคนไทยบ่
เจ้า
โอ้ โหแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย คนสุพรรณครับ
เด็กสุพรรณ
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำนาตากแดดทั้งวัน
นั่น
จนตัวฉันนั้นมันลำปีปี
คือต้องคือที่
แม่นบ่
เพลงมาได้ใช้
<laughs> ห้องไปเรื่อยๆข่อยก็ หนุ่มสุพรรณเด้ <laughs> แปลงท่อเบิ่นนะเด็กจักเล็กจักน้อยวะ
โดย
เพราะว่ามื้อสิเอาช้างมาเอาท่อลงได้
กับโพดพระเอก
ฮะ
เพลงเห็ด
เพลง
นั่นตะบิดว่าให้พูดแม่นนึง
โดย
กูอันยาเลย
<laughs>
ทากไม่บ่นี่
เห็ดไม้อีกบัน
<laughs>
แปลงไหม
น้ำบ่สุดเลย
แต่ว่าดูไม้บ่เลยเด้นี่
พูดมาเตียงเห็ดเจ้าเลี้ยง
โดย
โคตรโถ
ถึกไหม
ไม่
เห็ดมันต้องเลิงแน่บัดนี้
เบิ่ง เห็ดมันฉันเบิ่ง
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
ปึงเทศนี่เนาะ ออกกำลังกายตอนแรง
จอยบ่ล่ะกันข่อยเลยคืออยู่
เนาะน้ำหนักเท่าไหร่แล้วดูดินะ
<laughs> ให้เราเฮาลงบ่
ฮะ
49
49 โล ทางอันน้องต้าได้ค่ะ บวกกับคนน้อยตอนนี้
เกือบร้อย
50 ปลายแล้วนะ
56 ได้บ่
50 57
เกือบเนาะ
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเนาะ อันนั้นเราน่ะได้ครึ่งเดียวครับ น้ำหนักเราน่ะ อีหลี
จะว่าเท่าไรบ่ดีน้ำหนักเท่าไรบ่นุ่ม
นี่บ่70ปลาย
อ๋อ
ฮะ เท่าไรก็เดียว
70 ปลายโล
เราว่า 70 ปลาย
โอเคโอเคมีแห้งอยู่แล้วอ่ะนั่น
100ปลาย
<laughs> บ่จะว่าทำบิดนี่คือแล้ว
คือแล้ว
90ปลายโลพุ่นได้อ้ายเอ้ย
โอ้โหจ้ะ
90
มันเหมือนคนแล้ว
ลุงเฮิมเป็นรอง
นี่จะเป็นร้องมันนะ
ร้องข่อยว่าในทีมงานนี่ข่อยใหญ่กว่าหมู่
เป็นรองไปเลย
อันตรายเนาะ
แม่นมีหยังก็ปรึกษาข่อยได้
เป็นใหญ่
บ่ได้ได้ข่อยใหญ่กว่าหมู่
ผ่านบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้ กินก็หลายกว่าหมู่
เฮ็ดได้สบายนี่มันยังถึงยังนะ
โอ้ เฮ้ยเจอคุมทรัพย์แล้วบ่หั่น
ฮะ
ยังนี่
มันเจอคุมทรัพย์แล้วบ่
ยังนี่
กูเป็นหูนิ้วนี่นี่
งูลงเลย
ห่าน
เฮ้ยนำไปเบิ่งอยู่ฮะ
เฮ้ย
ขุมทรัพย์ด้วยเนาะ
ผมมาเจอคุมทรัพย์แล้วบ่
เป็นเปลวเป็น
เฮ้ย
โมเมนต์ได้บ่ดีน่ะ เป็นเปลวเปลว โว้ย
ตกใจเด้
โว้ย
ตกใจได้กินนี่นะ
บ่ยิงย่านอยู่ได้อัน คือว่าคุดพ่อระเบิดอยู่นี่บ่ตอนนั้นน่ะ
กระดูก
แม่น
มันได้แตกอยู่
อันนี้คุดที่นี่ยิงย่านนี่เนาะ
เป็นอะไรแท้เลยนี่
มันค่อยขึ้นก่อนได้ซะเนาะ
เบิ่ง
สาธุแล้วเขาขึ้นมาเด้อ
ที่ชวนขึ้นให้หว่าออกกำลังกายยามแรงนี่
ให้มันชวนก่อน
มาช่วยข่อยเด้จะว่าน้ำข่อยน้ำหนักเท่าไหร่
50 ปลาย
เฮ้ย อยากช็อตนี่ได้สวยยังหัวแตกกันแล้ว
โอ้ยช็อตแบบ
เอาทางบอดี้สิลงออกกำลังกาย
ช็อตเรียนครับผมไม่รอดแล้ว
เอามืออื่นนี่ให้เอาท่อลงได้มืออื่นนี่
เอาเท่แล้วบ่
ว่าเพิ่นสิมาส่งรอบเช้าแล้วให้เพิ่นเอาลงเลย จังแล้ว
มาอีกแล้วอ่ะ เจ้ามาอีกแล้วอ่ะ
คักแน่ไอ้บัดนี้
ชวนใหม่บ่นี่นะ
ชวนบาต้าได้เบิ่งนี่
โอ้
บ่แม่นบ่ได้ว่า ลืมนะ ได้ดีใจนำแล้ว
เนาะ
ในส่วนใหม่ ส่วนตามมันก็เมื่อยแล้วทีนี้ เรามาตุ้
พอดีบ่ล่ามบ่ได้ยาวบ่ ล่ามส่วนเจ้าน่ะสงสิยาวแท้
ว่าอย่างง่ายอยู่ได้
เนาะ
ฮะ จัดเลย
เสือจะเลยบาทนี่ เอาไว้พอสิวางไว้เทิงพี่
อย่าได้มีหลายอยู่เลย
โอ้อย่าดอกบายชื่อมีแห้งดอกข่อย
เงินเพิ่นได้
จ้าเอ
สวัสดี
ฮึบ
สวัสดีไหมดูใจ
ฝุ่นนะลูกเด้อยับออกจักหน่อยเด้อ
ฮึบ
เนี่ยเราอยู่ไปหาพ่อคือเก่า
เฮ้ย ฮึบ
โอ้ได้จักส่วนแล้วนี่
โอ้เป็นชิปเลย เฮ้ย ส่วนละพัน
ส่วนละพัน จ่ายเลยเจ้าบ่นุ่มเจ้าบานนี่ ข่อยก็เจ๊อยู่แถวนี้เลยกินอีกอะโอ้เก่งข่อย
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> นี่แหละนี่ได้อยู่นี่เนาะเทาะตามที่เราได้ก็ไล่มานี่ พอดีแล้ว แต่โคมเลิกนี่ซ้ำนี่พอดี
มันจะใหญ่เลย
พอดีเพียงพุ่งข่อย
โอ้ยว่าไป
เลย
พุงพอดีเลยเนาะ
ได้นั่นจ้ะ
พอดีเพียงนะเอิก
จองเอา
เอิกข่อย เฮ้ย
ตุยตุย ขี้เกียจ
เมียเพิ่นจักได้ เมียเพิ่นจักได้จองเด้อ
พี่น้องเอ้ย
ทางนั้น บ่นุ่มกับป่วยหากับเซานี่เนาะ ได้เข้าน้ำเกลืออยู่บ่อันบ่นุ่ม
โอ้ยบ่กล้าเข้าแล้ว
เอาใช่แล้ว ยังมีแฮง
น้ำบ่เตียงชวนไปยังบ่ไป
ขาดน้ำนะเบิ่งไอ้หนุ่ม
ขาดน้ำได้นี่เบิ่งร่างกายนี่
ข่อยนี่บวมน้ำ
บวมน้ำนี่เนาะ
น้ำหลาย
บ่ได้นี่ต้อง คันสิว่ากับแบบนองชะใหญ่นะ พร้อมที่จะ เจาะนี่มันล้นลงไปเลยไปสิ
บ่ได้อะไรเชื่อน้ำอยู่นี้
เชื่อน้ำอยู่นี้ ได้ออกมา
น้ำลายนี่เนาะ ทางนั้นต้องเพิ่ม
เดี๋ยวเอาเป็นชุดช้ากันได้ว่าอะไรก็ได้
ชุดเปลือกเนาะ
ชุดเปลือกมันเลยเฮ้ย
คนบางอย่างเตะคือว่า บ่แห้งเนาะ
เนาะระวังเด้อบ่ดีนะค่อย เนาะ
ตีเมียบาทเดียวได้
ต่ำเลยฮะระเบิด
ตีเมียบาทเดียวว่ะ
ฮะ กายหาตีมด
กายหันเมียตีมด
อ้าวเนาะ
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย เป็น YouTube เลยได้หาจังหน่อยฮะ
โอ้ยเพิ่มพลังบ่บ่ดี
ฮะ
เพิ่มพลังอยู่บ่
บ่เหือแตกแล้วข่อยนะ
เนาะ เด้นี่ทาง มีปุ้งเพิ่นเอาน้ำมาเสิร์ฟเลยพุ่น น้ำฟ้าเต็มกะละมังน้ำกะ
น้ำได้เด้อ
อาหารเอาเลย
โอ้ขอบใจเด้อขอบใจ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
น้ำเย็นข้างแน่นี่
น้ำเย็นเท่เนาะโอ้
มีตู้เย็นแล้วบ่
บ่ปอลงกระถางน้ำแข็ง
เออ
ตู้เย็นแบบบ่แม่นอัตโนมัติบ่
บ่ตู้เย็นเก็บแสง
ตู้เย็นเก็บแสง
เก็บไฟ
<laughs> มีแฮงได้เติบบาดนี้ ได้บาดนี้เรารอคิวเจ้าอยู่ได้ฮะ
บ่ก็จะพากูเห็นว่ากัน มาเขาดีกัน
ก็จะกินแต่น้ำแหล้ว
เนาะ เอาให้แล้วนี่
ใช่
น้ำแล้วใช่
ผัวบ่ให้บาดนี้ เห็นนี่ได้บาดนี้
ว่าโผ
ขอบใจเด้อเฒ่าเด้อสิว่าเนาะ
บ่เที่ยงได้ให้เราหอมแก้มก่อนแม่นบ่
ใช่
เจ้าน่ะ
แม่นบ่
ให้เราหอมแก้มกันนะ
เฮ้ยอย่าบ่ได้เจ้าหอมกันจุมึง
โอ้ยคนหอมแก้มเป็นเนาะ
บ่เตียงก็ลอกเลียนแบบแล้วบัดน่ะ
อ้าว
เจ้าแล้วบัดนี้
เอาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยตัวควันเลย
มีจะมาหยอกให้เจ้าหอมแก้มเมียได้บัดนี้เด้
โอ้เจ้าจะ หลับแล้วเพิ่นมาก็จะมีแน่เนาะ
เพิ่นว่าเฮ็ดบัดนี้นี่ต้อง เป็นแบบเป็นล่ามบ่ เป็นครูแบบซี่บ่ เพิ่นห้องนะ
จังหวะนี้
เฮ้ย
มีตอมมีหน่อไม้
โอ้
ข้างไม่บิ
เนาะเอามื้อนี้ค่ำมืดอยู่บ้านหน้าแพกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มือก็ยัง มีหักเคย
ทำมืออยู่นี่แล้วแต่ละมือคอยนะ
มืดมื้อนี้พอดีมากินข้าวเที่ยงอยู่กับทีมงานทาง บ่อยาวเนาะเพิ่นเลี้ยงกับข้าวรถ
กินข้าวอิ่มหลายจนปวดหลัง
ต่างคนต่างยิ้มกินปลารถ โต๊ะเนี่ยหงายท้องป้างาง
ไปไงนะ
เจ้าภาพ
เบาๆจันนี่ว่าจันก็บอก
เออ
ทั้งบ่ยาวทั้งบ่จันหงายท้องลุงพลิกกันไปคนละทิศคนละทาง
เลย
เนียนมะเขือเห็ด
เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพ้อึกทึก
เฮ้ย เฮ็ดเอานะข่อยเบิ่งนี่
มิน
บ่แล้วไปอลีนี่แล้ว
แม่นอยู่เพิ่น
ไงอยู่บ่ เจ็บอีหลีบ่
อลีแล้ว เจ็บอลีปาดอลีเลย
เลือดนี่ก็จนออกพุ่นได้
โอ
เลือดน้ำแข็ง
้
จนโพงออกพุ่นแล้ว
เล่นจริงเจ็บจริงอีโดนะ
เด่นจริงเจ็บจริง
บ่ได้ตั้งใจนะ แบบ คอนเทนต์ก็บ่แม่นแบบมัน ไปกับแบบลืมโตเลยคนนั้นหนังทางเดียวเนาะ
โอ้
มันก็บึ้มหมดเลย
เนาะ
มีกล้องเดทันอยู่บ่
เออก็ต้องกินข้าวพอเดี๋ยวถ่ายหน้ามาอยู่กินข้าวพร้อมถ่ายไปนำ
โอ้โอ้เนาะเอาสาระคำมืดแต่ทั้งบดีเรียบร้อยเลยเบิดเลยมานี่เนาะ
โอ้เป็นยังไงกัน50เก่านั่นนี่ โอ้เวลาเตะ
เป็นไว้ได้บ่
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังเบิ่ง กับข้าวมีอยู่บ่เนาะในอยู่ในกิน
มีอยู่
โดยมีอยู่
มีอยู่บ่
โดย
ชั้นเดียวบ่เชียง เป็นพวกแก้วบ่พวก ทอดพวกหยังนี่บ่
ให้อีกเอาอีกแล้ว หมดติ
บ่มีหมักแตงนะ
<laughs>
<laughs> แตงซอยเนาะ
เออเก็บได้โดนได้
หมักแตงเก็บไว้โดนแล้ว
โดย
ได้ตามลายมือก็ได้นะ
ก็ได้ตำอีก
โดย
เอาสะลอสักครู่เนาะไปเอาหมักแตงมาฝากเพิ่นก่อน
โดย
รถ ฮึบ
ไปทางไหนบาดนี้เนาะ บาดนี้ตัดกล้องมาทางนี้
เรียบร้อย
ลูกสอง
เริ่มมาบ่บาดนี้
สองอีก
นอนก็ยังได้
โอ้ยไปนอนนี่หรือแต่ช็อกแล้ว
บดท้อ
โอ้ยขวัญ
จำสิปวดหลังเจ้าบ่แรงนี่
บ่ปวดหรอ ธรรมดาอยู่
ลงไป อุดเล็กเล็ก
เอาซะเนาะ
อุดต่อ
ทางบอดีมาซอยอีกแรงหนึงมื้อนี้จับซอยกัน
โอ้ย
เออใช่ลูก
เอ้
<laughs>
โคตรโผไปมาชอบไหม
เอาเด้อหมักแตง
โดยขอบใจเด้อบ่าเสียงเด้อ
โดยซื้อหมักแตงมาแต่บ้านนามา
โดย
พอดีอีกถุงนึงน่ะกินกับทีมงานอยู่นี่กินนี่ กินแล้ว
คักดีหนู กินลายมืออยู่ชวนลายเขามีแต่ลาบนั่นมาฝากเรา ลาบนั้นบูดมันนี่
เป็นพวกของที่ว่าเก็บไว้นานๆเนาะเป็นพวก
ไปโดนไปนี่
เป็น จะได้กินถึงแน่ ใช้บอดี้บ่ขึ้นมาง่ายบ่
แล้วก็จังว่านี่แหละปิดแม่กล้องเขาจะปิดกะ
ไปได้สายข่อยไปก่อนได้ใช่เด้อ
ไปเลย
เดินทางก่อนได้ใช่
บ่ได้ไปหาน้องป่าบ่
ครบ
กินอะไรได้
เบิ่งก่อนเนาะสิไปบ่สาพี่น้องเอ้ยยันว่ารอคิวหลาย
บ่หลายดอกหลายก็ค่ำ
เนาะ จะสิเข้าไปเบิ่งอยู่เนาะ
โดย
เอาโอเคเด้อสาบอดี้เด้อ้
โอ ยสบายดีเด้อ
โดยเอาเดี๋ยวไปหาทางน้องสุพรรณก่อนเนาะ
<laughs> เจ้าน้องสุพรรณ
โดย
โดยสบายดีเด้อทาง
โดยสบายดี
น้องต้าเนาะเดี๋ยวรุ่นน้ำกันพุ่นแหละพี่น้องไอ้นี่กะ
สวัสดีแหละสุจ้าเฮ้ยเนี่ยเฮ็ดมา
เนาะป้าบ่ได้ขึ้นมาหาบ่ช่วงนี้
บ่
เงียบช่วงนี้เนาะมีคนเบิ่งทางอยู่เฮือน ไปเนาะ เดี๋ยวว่าตามนี่แหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เชียง อาจจะได้ไปเยี่ยมไปยามเบิ่งนำกันก่อนซะเนาะ ก็คือว่าอะไรพี่น้องไอ้วันเวลาเนาะคือว่าแป๊บเดียวแต่ละมื้อแต่ละวันก็ ค่ำไวดอกเนาะยังบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่ เอาเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงลาพี่ลาน้องลา FC ไปก่อนพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ ถือว่ามื้อนี้ขึ้นมานำกันทีมงานหลายคนพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปพุ่นก่อนแล้วเนาะทางน้องสุพรรณพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ เข้ามาหับมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาเนาะ ไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ